กว่าจะรู้ตัวก็อยู่บนยอดพีระมิดไอ้ยะ แอบจิกหอไอเฟลมาใส่กระเป๋า เลสายร้อนไปไหมให้มีขั้วโลกเสิร์ฟน้ำบรรเทาคนมันจะ chill out กระเป๋าใบเดียวก็พอ
สนับสนุนโดย
สะอาดใสมั่นใจได้น้ำดื่มช้าง
วี ไนน์ เวิลด์ไวด์ ดอท คอม
True Move H สาม จี Plus และ Wi-Fi
เอ เจ ดี วี ดี Home Theater พระเอกตัวจริง
สวัสดีครับกลับมาพบกับฟิล์มอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการ Chill Out Travel Note ครับวันนี้เราจะมาร่วมกันบันทึกการเดินทางที่ต่างประเทศเหมือนเดิมครับแต่ในเทปนี้ยังมีความน่าสนใจรอทุกๆคนอยู่นะครับเพราะว่าพวกเราจะพาทุกๆคนไปล่องเรือดูวิถีชีวิตของชาวเวียดนามกันจะเป็นยังไงนั้น รอคุณอยู่แล้วครับ
ตอนนี้ก็ เราจะนั่งร่องเรือเพื่อชมวิวทิวทัศน์ภูเขาเอ่ยบ้านวิถีชีวิตของชาวเวียดนามนะคะ เขาใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงค่ะ สู้ไม่ร้อนก็จะได้พบกับความหลากหลายค่ะมีการลอดถ้ำด้วยจะลอดถ้ำถึงสามถ้ำนี่แต่ถ้ำนั้นจะเป็นอย่างไร ต้องคอยดู ไปเรื่อยๆไปด้วยกันนะสองชั่วโมง พอผ่านไปเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชมด้านข้างนอกจากเราเห็นวิวทิวทัศน์แล้วเราก็ยังเห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่ชาวเวียดนามค่ะนั่นคือทางด้านข้างนะคะก็จะเป็นการเกี่ยวข้าวเขาทำนากันอยู่นะคะมีการเก็บข้าวเกี่ยวข้าว เริ่มร้อนค่ะ ชอบเป็ดอ่ะดูดิมันน่ารักนี่เป็นฝูงๆเลยแล้วก็ แพะด้วย แพะ เขาก็มากินข้าวเหมือนแบบว่า ปล่อยให้แบบว่าเขาได้หาอาหารทานกันเองนะดูสิแพะ ลอดถ้ำเรากำลังจะลอดถ้ำ จุดแรกที่เรากำลังจะเจอนะคะนั่นคือเขาบอกว่าเป็นการลอดถ้ำค่ะเรากำลังจะลอดถ้ำกันแล้วโอ้โหอากาศข้างในนะคะเย็นสบายค่ะเราก็จะเจอหินงอกหินย้อยนี่ สวยงามมากๆที่สำคัญเราเจอตาตากล้องอีกแล้ว เมื่อสักครู่นะคะคุณผู้ชมไม่ได้ทีวีไม่ได้เสียค่ะมีการแบบปรับแสงนิดนึงนะเพราะว่าข้างนอกนะแสงแดดจ้าเชียวส่วนพอเข้ามาข้างในนะคะโอ้โหอากาศเย็นมากๆอย่างกับติดแอร์เลยนะคะ รู้สึกแบบว่าเย็นแล้วก็เหมือนมีน้ำนะจากหินงอกหินย้อยว่ามันหยดลงมาด้วย ธรรมชาติมากๆค่ะ
กระเป๋าใบเดียวก็พอ
เที่ยวปลอดภัยโซลแบบไฮโซในราคา low cost กับนิรดาทราเวล
เราเข้าใจทุกการใช้จ่ายของมีเหตุผลเสมอ บัตรกดเงินสดยูเมพลัส ชีวิตใช้ต่างเหตุผล
Everywhere every time is how.
กลับมาในเบรกนี้นะครับเราก็ยังคงมีภาพความประทับใจของเวียดนามมาฝากเพื่อนๆทุกๆคนอยู่เช่นเดิมนะครับเวียดนามนี่ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับทั้งภาษาวัฒนธรรมชีวิตการเป็นอยู่ของผู้คนผมว่าก็คล้ายๆกับประเทศไทยของเรานะฮะใครมีโอกาสนะครับฟิล์มยินดีพาทุกๆคนไปเที่ยวนะครับ
ถ้ำที่สองค่ะ น้ำหยดด้วย อันนี้คือถ้ำที่สามนะคะ ถ้ำนี้ค่ะก็ลอดไปเพื่อที่จะไปเจอเป็นตลาดน้ำเล็กๆเขาก็จะมีชาวเวียดนามค่ะมาขายของ บนเรือ สามอย่างหนึ่งร้อยค่ะ ซื้อมะม่วง น้ำหนึ่งกระป๋องแล้วก็อีกขวดหนึ่งให้เขา ร้อยหนึ่ง แพงไหม แพง เออ มีขอติปด้วย ก่อนจะกลับฝั่ง ก็ต้องอุดหนุนอะไรเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือของของเขาก็น่ารักนะ จอยได้ถือเงินเป็นล้านเลยค่ะ แต่ไม่ใช่ล้านบาทนะคะ เป็นล้านดองค่ะนี่ ห้าแสนห้าแสนดองนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเทียบเป็นเงินไทยแล้วเนี่ยก็คือหกร้อยดองเนี่ยเท่ากับหนึ่งบาทไทยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะถือเงินเป็นล้านๆอย่างนี้เป็นเรื่องปกติค่ะ เอาเก็บเงินไว้ก่อน เพราะว่าตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านอาหารแล้วนะคะ ซึ่งร้านอาหารร้านนี้นะคะ ก็จะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากเลย สถาปัตยกรรมต่างๆ ก็คือบ้านเก่าๆของเขานะคะ นอกจากนั้นค่ะตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับภัตตาคารค่ะ มีอาหารทางด้านหน้าเพียบพร้อมไปด้วยนะคะ เยอะแยะมาก แล้วก็หิวแล้วด้วยค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ เวลาทานข้าวร่วมกันเนี่ยจำเป็นมากที่ต้องใช้ช้อนกลางค่ะ ที่นี้เขาก็มีช้อนกลางด้วยค่ะ ใหญ่ไหม ใหญ่มาก มาเป็นกระจาด
เป็นไงบ้างครับเวียดนาม เห็นไหมครับฟิล์มบอกแล้วว่าเวียดนามเนี่ยมีอะไรดีๆรอคุณอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ดีใจเลยนะครับที่ได้มาเป็นผู้ที่นำทุกๆคนเที่ยวในค่ำคืนนี้นะครับ เดี๋ยวเราต่อกันเลยดีกว่า ไปท่องเที่ยวเวียดนามกันต่อนะครับฟิล์มจะพาคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับไปที่ night market แถวๆฮาวลองกัน ไปดูกันนะครับว่าที่เวียดนามมีอะไรให้พวกเราช้อปปิ้งกันบ้าง
คุณผู้ชมคะจากนิงบิงนะคะ เราก็นั่งมาประมาณห้าชั่วโมงค่ะ แล้วก็มาถึงที่นี่นะคะกับที่ฮาลองพี่ไก่ไก่ก็จะพาจอยชม โดยนั่งแท็กซี่กันอืม
ชมเมืองฮาลองนะครับ
ค่ะ
ภาษาเวียดนามเรียกว่า thành phố Hạ Long นะครับเป็นเมืองท่องเที่ยวได้ประกาศเป็นมรดกโลกนะครับคนเวียดนามเขาเรียกว่า Vịnh Hạ Long นะครับหรือ thành phố Hạ Long หานั่นคือบินลงนะครับลองก็คือมังกรนะครับหาลองคือมังกรบินลงมังกรที่มาจากสวรรค์นะครับ
ค่ะ พี่ไก่ไก่สุภาพบุรุษค่ะ
ครับอ่าตอนนี้นะครับนี่คือตลาดนะตอนนี้
<laughs> นะคะ ค่ะ
อ่าน้องตามสบายนะครับก็ไปช้อปปิ้งนะครับ
อ๋อเป็นอันนี้เป็นตลาด night market
ใช่ครับ
ส่วนมากนี่เขาจะขายอะไรคะ เป็นของพื้นเมืองหรือว่าอะไร
ใช่ครับของพื้นเมืองพวกไม้แกะสลัก
จะปล่อยให้หนูได้ช้อปปิ้งตามภาษาผู้หญิงเนาะ เรียกว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวจริงๆค่ะ เพราะว่าพอเดินมาตรงนี้นะคะ คนก็ค่อนข้างเยอะค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นนักท่องเที่ยวค่ะ ที่จอยมองอยู่สองข้างนะก็จะเป็นเรือสำเภา มีทั้งแบบว่า เป็นไม้ๆ แล้วก็เป็นขาวๆ หนูไม่แน่ใจมันคืออะไร แอบดู มันเป็นเปลือกหอย ใช้เปลือกหอยมาทำเป็นเรือสำเภาหนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นดองนี่หนึ่งล้านค่ะ เรือสำเภาตรงนี้นะคะ นอกจากจะเป็นของที่ระลึกค่ะ เมื่อมาที่ฮาลองเบย์ค่ะ เพราะว่าเขาจะมีเรือสำเภาเนี่ยแล่นตามอ่าวฮาลองเบย์นะ แต่อีกในแง่หนึ่ง คนที่เชื่อเกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยเขาก็จะซื้อเรือสำเภาเนี่ยไปไว้ที่บ้าน การทำการค้าก็จะดี ถึงโรงแรมแล้วค่ะ พักผ่อนแล้วนะคะ แล้วก็ตรงที่จอยยืนอยู่นี้นะคะ ก็เป็นชายทะเลค่ะ
กระเป๋าใบเดียวก็พอ
เอ เจ ดี วี ดี Home Theater พระเอกตัวจริง
ซิสเทม มาขนแปรง Soft and Slim ปลายเรียวแหลมและนุ่มจนแปรงลิ้นได้ ฟันสะอาด ลิ้นสะอาด สยบกลิ่นปาก
ซินเจ้าค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ ที่นี่นะคะ ที่ฮาลองนั่นเองค่ะ ในช่วงเช้านะคะเราก็เดินมาตามถนนนะคะ ในฮาลองค่ะเขาก็มีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งค่ะ ถือเป็นตะกร้ามาตะกร้าเดียวนะจ๊ะ รับขัดรองเท้า ทีมงานของเราค่ะ ตกลงกันไปว่าเนี่ยนะทำความสะอาดเนี่ยสี่สิบบาททำไปทำมาขัดไปขัดมาไอ้นี่ปากอ้าเติมยางเออเติมกาวหน่อย เติมส้นนิดนึง ไปไปมามาค่ะ พอคิดตังค์ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ ทีมงานบอกว่าเชิญเอารองเท้าไปเลย ไม่เอาจ้ะเขาก็เลยไปให้นะในราคา สองร้อย บาทค่ะ เรียกว่าเป็นประสบการณ์ของเราเลยนะ ถ้าเกิดเราไม่สามารถที่จะสื่อสารเป็นภาษาเวียดนามได้ ก็อาจจะเชิญไกด์ไป ไม่งั้นนะคะ ก็อาจจะสื่อสารกันผิดพลาดได้ค่ะ
มาสู่ช่วงถามเลยตอบเลยประจำสัปดาห์นี้นะครับผมไปถามคุณผู้ชมทุกๆคนว่า เมืองหลวงของเวียดนามมีชื่อว่าอะไรนะครับที่หนึ่งคือ ฮานอยครับที่สองคือไซง่อนโอ้อันนี้เนี่ยต้องผู้ที่มีความรู้จริงๆเลยนะครับใครรู้คำตอบแล้วนะครับส่งมาที่ สี่แปดเจ็ดสี่สองสี่สอง แต่ถ้าใครดูรายการ Chill Out ของเรามาตั้งแต่แรกรับรองเลยครับว่าของรางวัลเหล่านี้ต้องเป็นของคุณอย่างแน่นอนเลยนะครับ
ลุ้นรับของรางวัลกระเป๋า handmade จากเวียดนามจำนวน สาม รางวัล ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วยนะครับ
แต่ที่สำคัญนะครับยังไงก็อย่าลืมนะฮะทุกการขับขี่นะครับก็ควรจะศึกษาคู่มือก่อนคู่มือขับขี่ปลอดภัยกับไทยเบฟครับเพื่อความปลอดภัยทุกๆเส้นทางที่ทุกๆคนเดินทางครับ
จะ รู้ตัวถึงอยู่บนยอดพีระมิด
ไป
แอบจิกหอไอเฟลมาใส่กระเป๋า
แล้วก็ตรงที่จอยยืนอยู่นี้นะคะ ก็เป็นชายทะเลค่ะ ดูทะเลสิคะ สวยงามมากแล้วก็เช้าๆอย่างนี้นะคะ ก็ยังไม่ค่อยมีคนค่ะ เพราะว่าอาจจะแบบว่ามันน่าจะมีประมาณช่วงบ่ายๆนะ ตรงนี้จะคือเราจะลงเรือไปเพื่อที่จะไปล่องเรือกันนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ได้เวลาที่เราจะลงเรือไปดูมรดกโลกกันแล้วล่ะค่ะ งั้นไปกันเลย ตอนนี้นะคะก็เราก็อยู่บนเรือแล้วค่ะ แล้วก็เรือก็เริ่มออกแล้วด้วยนะคะ ก็ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สี่ ชั่วโมงค่ะ ในการร่องอยู่ในอ่าวฮาลองเบย์ที่เป็นมรดกโลกค่ะ จะสวยงามมากขนาดไหนตอนนี้เริ่มตื่นเต้นแล้วค่ะ ถ้าเป็นชาวเวียดนามนะคะ เขาก็จะเรียกที่แห่งนี้ค่ะว่าวิงหาลองนะคะ ก็เปรียบเสมือนค่ะ มังกร บินลงมานะคะ แล้วก็โปรยเพชรพลอยค่ะ ทั่วอ่าวฮาลองเลยนะคะ ซึ่งก็คือเกาะแก่งต่างๆค่ะ ที่เราเห็นอยู่ทางด้านนี้นะคะ ล้อมรอบเลยนะคะ กว่า สองพัน เกาะ
แม่วันนี้ก็เต็มอิ่มนะครับ แต่น่าเสียดายเวลาหมดลงแล้วนะครับ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวคืนนี้ผมส่งทุกคนเข้านอนก่อนสัปดาห์หน้าเรามีนัดกันนะจ๊ะ วันนี้นะครับขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำที่สวยงามแบบนี้นะครับ ที่ โฟร์ Dinner นะครับ ตรงเลียบทางด่วนรามอินทราครับ ขอขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน แปรงสีฟันซิสเทมาฟันสะอาด ลิ้นสะอาด สยบกลิ่นปากครับ To Move H สาม จี Plus และ Wi-Fi
นิรดาทราเวลขอขอบคุณมาก ๆ นะครับ ที่พารายการ Chill Out เราไปเก็บภาพมาให้คุณผู้ชมทุกคนดูครับ
คืนนี้ลาไปก่อนครับราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
กระเป๋าใบเดียวก็พอ